มั่งมีศรีสุข คิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนา ให้มีเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง ด้วยความปรารถนาดีจากคณะงิ้วไช้หย่งฮง ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งไหว้ยิ่งรวย วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระใหญ่นะฮะ เป็นวันพระของชาวไทยแล้วก็ชาวจีนด้วยนะฮะ ทำบุญวันนี้รับสองต่อได้สองเด้งนะครับ 27 วันนี้นะฮะ
ไม่เอาแล้ว เล่นด้วย
เพราะว่าไทยของเราเป็นวันพระใหญ่
อย่าไปลง มันไม่ดี
นะฮะ
ไม่ลง
ไปสิ ไปสิ ไปสิ
ด้วยกันเลยค่ะ
อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิดเกียรติ คิดเกียรติ โอ้ย ตัวทางงาม เฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ชัย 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 ตบมือดังๆ ให้ท่านประธานและคณะกรรมการสักครั้งนะครับ
ตั้งขันเลยค่ะ ตั้งขัน
ฮงเอียกงปอหอ ให้ทางท่านประธานเลย ชัย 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 ให้สุขภาพแข็งแรง สาธุ
ขอกล้องใหญ่นะครับ
จะว่า